วันนี้ก็มี case study อากงไทเป ท่านเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในไทเป เริ่มต้นชีวิตลำบากจากบ้านเกิดเมืองนอนจากพื้นแผ่นดินใหญ่มาเมืองไทย สร้างเนื้อสร้างตัวกันเรื่อยมา จนกระทั่งเป็นเจ้าของกิจการที่สำคัญทีเดียว และความมีทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆก็ร่วมงานกับรัฐบาล สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณกุศลหลายๆอย่าง สนามกีฬาบ้าง และในสุดท่านก็เสียชีวิต เพราะนั้นเราจะฝันตรงนี้ไปว่าทำไมอากงไทเปรวย ในอดีตนั้นน่ะ ท่านได้ทำบุญอยู่ในบุญญาเขตของพระรัตนตรัย ถวายที่สร้างวัด ถวายเสนาสนะ ใครก็หล่อพุทธรูปก็เอาทองไปหล่อ อากงท่านชาตินั้นท่านก็ซื้อที่ซื้อทาง สร้างเสนาสนะหล่อพระ แต่อธิษฐานไม่เป็น อธิษฐานไม่เป็นก็ขอให้รวย ขอให้รวย แล้วก็รวยจริงๆ ตรงนี้ ทำให้จะห่างไกลพระรัตนตรัย พออธิษฐานท่านก็รวยจริงๆ บุญนั้นส่งผล มีที่มีบ้าน มีหลายบ้าน มีบ้านใหญ่ๆ มีทุกอย่างที่ท่านทำแหละ เยอะแยะไปหมดเลย ใจท่านเนี่ยผูกพันกับธุรกิจการงานมาก แล้วก็ห่วงเกี่ยวกับเรื่องสาธารณกุศล แต่สาธารณกุศลของท่านมันปนไปด้วยภาพพจน์ ทำไปเสร็จแล้ว ตอนท้ายท่านเสียดาย ว่ารู้งี้เอาเงินที่จะไปทำอันนั้นเอามาทำไอ้อย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีอยู่สองงบ งบที่ทำบุญก็ทำให้ท่านรวยมีสมบัติ แต่ทำไปแล้วเกิดเสียดายในภายหลัง เวลามีทรัพย์ท่านไม่ค่อยได้ใช้หรอก คนอื่นช่วยใช้ ส่วนตัวเองก็เสื้อผ้าก็ดูเหมือนประหยัดนะ เอามาปะแล้วปะอีก มีทรัพย์แต่ว่าไม่มีอารมณ์ใช้ทรัพย์ นี่บุพกรรมของท่าน ทีนี้ละโลกแล้วเป็นยังไง ท่านเป็นได้แค่ภูมิเทวา แต่ท่านก็จะวนเวียนไปเหมือนเป็นเทพารักษ์ คือดูแลกิจการของตัว จริงๆแล้วกำลังบุญของท่านเนี่ยบวกกับบุญที่ผู้มีชีวิตอยู่โดยเฉพาะหลานได้ทำบุญในเนื้อนาบุญเนี่ยจะต้องส่งผลให้ไปอยู่ดาวดึงส์ แต่ว่ามันไปติดที่ใจท่านยังห่วง ท่านจะต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายร้อยปีเมืองมนุษย์ และจึงจะไปเสวยผลบุญที่หลานๆท่านทำเอาไว้ ถึงจะส่งไปที่ดาวดึงส์ หรือหมดห่วงเมื่อไหร่ ตัดใจจากทรัพย์ตรงนี้ได้ เราจะไปได้ทันที เพราะฉะนั้นตรงนี้ศึกษาให้ดีนะลูกนะ